เรื่องนั้นก็คือ One Piece ภาคคนแสดงทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างที่แบบว้าวนะมันใช่หรือเปล่าวะเออมันต้องมีคนแน่ๆแหละที่แบบชอบจับผิดหนังนะครับผมอ่ะ วาโดอิกิบอนกิกูกลายเป็น
คำเตือนคลิปนี้มีสปอยเลอร์
กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยู่กับช่อง เจมซีบี นะจ๊ะโอเควันนี้นะทุกคนผมจะมาเอ่อทำคลิปเกี่ยวกับการ์ตูนที่ผมชื่นชอบนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มาทำมาเป็น live action แล้วนะทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าคือเรื่องอะไรใช่แล้วนะครับทุกคนดราก้อนบอลนะทุกคน เรื่องนี้นะครับก็โดนด่าทุยเรื่องนั้นก็คือ One Piece ภาคคนแสดงนะทุกคนที่ได้ออกฉายทาง Netflix ไปแล้วนะครับผมมารีวิวหลังดูตอนที่หนึ่งไปแล้วนะครับผมเพราะจริงๆผมดูครบแปดตอนแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตอนที่หนึ่งก่อนนะครับผมแล้วค่อยไล่ไปเรื่อยๆนะถึงตอนที่แปด อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันนะเรามาเริ่มเนื้อหากันก่อนนะครับผมว่าเออวันพีชภาคคนแสดงเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เออออบูไปนะครับผมจนถึงแบบเข้าเริ่มเข้าแกนไลน์นะหลักๆมันจะเริ่มประมาณนี้เดี๋ยวตอนที่หนึ่งเราก็จะไปเริ่มคุยกันนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างที่แบบว้าวนะมันใช่หรือเปล่าวะเออรายการนี้ก็แบบใช่เหรอวะอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันก็ต้องมีคนถามนะมันต้องมีคนแน่ๆแหละที่แบบชอบจับผิดหนังนะครับผมอ่ะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วกันบ้างนะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง เจมซีบี ด้วยนะจ๊ะแล้วไปดูกันเลยที่โลกเท้านะครับผมมีราชาโจรสลัดและกำลังจะถูกประหารชีวิตนะครับผมซึ่งตรงนี้นะก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับในอนิเมะเลยนะครับผมแต่แค่แตกต่างกันตรงที่ว่ามันมีกราฟเข้ามาด้วยจะมีคนตะโกนขึ้นมาว่าพี่พี่ราชาโจรสลัดพี่เอาแบบสมบัติไปไว้ไหนเลยครับอะไรประมาณนี้มีพวกมีฮอคมีพวกสโมเกอร์มีพวกแบบแชงที่เป็นรุ่นเดอะตอนนี้นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นหนุ่มๆอยู่นะแต่สมัยผมมาดูการประหารของโรเจอร์นะผมก็ชอบนะครับผมที่มีบทกราฟเข้ามาตรงนี้เพราะว่าถ้ากราฟจะมีบทเนี่ยจริงๆอ่ะกราฟจะไปมีบทตอน เอ ดี เอส Lobby เลยนะครับที่ไปช่วยโรบินหลังจากช่วยโรบินเสร็จเลยนะก็คือแบบอีกชาติหนึ่งอะว่าเราจะเจอกราฟอะเออต่อไปนะครับผมก็มาที่พระเอกเราบ้างนะครับพระเอกเราก็กำลังวิทน้ำอยู่นะครับผมเพราะว่าน้ำแบบเข้าเรือนั่นแหละครับผมไม่มีวิชาเดินเรือก็ยังจะออกทะเลอีกเรือลูฟี่นะครับกำลังจะล่มนะครับแล้วลูฟี่ก็เข้าไปอยู่ในถังนะครับผมแค่นั้นเลยตรงนี้นะครับผมตรงนี้ผมอยากจะชมทีมงานนะก็คือแบบนกนกทรงขาวแม่งทำมาเหมือนจริงๆนะครับผมแบบว่าผมชอบเลยคือตั้งแต่ตัวอย่างแล้วนกมันทำมาสวยมากเลยนะครับผมไม่ค่อยห่วงเลยนะถ้าเกิดจะทำชอปเปอร์น่าจะทำชอปเปอร์ออกมาได้ดีลูฟี่นะครับจริงๆถ้าเป็นในตามอนิเมะเนี่ยลูฟี่จะโดนน้ำวนซัดนะพี่ก็จะเข้าไปอยู่ในถังนะครับในนี้ไม่มีน้ำวนนะครับผมเป็นเออน้ำปกตินั่นแหละซึ่งลูฟี่แม่งเอาเข้าเรือได้นะครับผมก็ทำให้เรือจมไปเลยนะตัดฉากมาที่อาบิด้าเลยนะครับผมก็ลูฟี่ก็ลอยไปยันเรือเป็นอาบิด้าอะไรงั้นแหละต่อมาลูฟี่ก็แบบหาเรื่องหาราวนะทำให้แบบอาบิด้าเจอตัวอะไรประมาณชกมีการต่อสู้กันของอาบิด้ากับลูฟี่นะครับผมลูฟี่ก็ใช้หมัดยางจืดอะไรนะครับชกไปที่อาบิด้าเลยนะอาบิด้าเวอร์ชันนี้นี่คือแบบโอ้โห น่ารักปุกปิกไปเลยนะทุกไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะผมว่าเออ อี พี แรกนะฉากลูฟี่ได้ใช้ skill ยางยืดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโดนยิงที่อกแล้วลูกกระสุนเด้งกลับหรือหมัดยางยืดนะครับที่ต่อยอบิดาประมาณนี้นะทุกคนซึ่งเอฟเฟกต์ยางยืดต่างๆนะผมว่าก็ทำออกมาได้ดีนะไม่ค่อยลอยมากเท่าไหร่นะครับดู smooth ดีนะครับชมชมชมต่อมาพบกับชายที่จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนามว่าโซโรโรโรโนอาโซโรในฉากนี้จะมีเนื้อเรื่องของบาร็อกเวิร์คเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับผมซึ่งมิสเตอร์เซเว่นนะครับผมได้มาชวนแบบว่ามาทาบทามเกี่ยวกับโซโลนะให้ไปเข้ากลุ่มร่วมกับบาร็อกเวิร์กอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าสไตล์โซโลก็ไม่สนผู้ใดนะครับผมก็ฟันมิสเตอร์เซเว่นนะครับผมขาดครึ่งท่อนอะไรกันไปนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของลูฟี่ได้ไปกินผลปีศาจกันแล้วบ้างนะทุกคนก็ย้อนกลับไปตอนเด็กนะครับผมที่ลูฟี่มันเสือกเอามีดไปแทงตาตัวเองนะครับทำให้เกิดแผลอะไรนั้นแชงก็ต้องมานั่งเย็บให้อีกเออโชว์ความเท่ไงเออแล้วก็แบบได้กินผลปีศาจแล้วแต่ผลปีศาจทำมาสวยนะครับผมแบบไอ้รูปผลปีศาจถึงผลมันจะไม่ค่อยใหญ่ก็เถอะแต่จริงๆผมอยากให้ผลมันใหญ่กว่านี้นะเออแต่ว่าแบบอ่ะประมาณนี้ก็สวยนะครับผมฉากของนามิด้วยนะที่นามิแบบว่าหลอกโจรสลัดนะครับผมที่หลอกเอาเรือขโมยเรือไปอะไรงั้นนะครับผมเฮ้ยทำมาเออมี signature ของแบบอนิเมะอยู่นะนะครับผมตามเนื้อเรื่องเลยตามเนื้อเรื่องภาพก็จะตัดมาที่เออลูฟี่จะมาถึงเชลทาวแล้วนะครับผมซึ่งก็ตกใจที่ไม่มีประกาศจับของตัวเองนะมึงเพิ่งจะเป็นราชาโจรเอ้ยมึงเพิ่งจะเป็นโจรสลัดมึงจะมีไอ้นี่ได้ไงล่ะไปข้าวขวดได้ไงยังไม่ได้ทำผลงานเลยเออนะแล้วก็จะมาเจอกับพวกโซโลนามิที่นี่เลยนะครับผมว่าแบบมีการต่อสู้กันของโซโลกับเออไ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 อเพื่อนของโคบี้มันชื่ออะไรนะ <laughs> คือผมจำไม่ได้แหละรู้แล้วว่าชื่ออะไรแต่มันจำไม่ได้แต่แต่ว่าไอไอนักแสดงที่มาเป็นเพื่อนของโคบี้เนี่ยมันก็ก็ดูท่าทางกวนตีนเหมือนในแบบแต่ไม่น่ารำคาญเหมือนในอนิเมะนะครับในอนิเมะมันดูผมว่ามันดูน่ารำคาญกว่านี้ก็มีฉากที่โซโลกินข้าวปั้นที่นี่เลยนะทุกคนเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปแบบเออไปโดนจับแล้วมันนั่งกินข้าวปั้นโซโลมันก็ถูกไอ้นั่นเสนอข้อเสนอไปให้กับมอร์แกนนะว่าจะได้เงินอะไรนู่นนี่นั่นนะแต่ว่ามอร์แกนก็ให้ไปโดนลงโทษก่อนนะครับโซโลก็เลยไปถูกจับตึงอยู่ที่ลานประหารไม่ใช่ลานประหารก็เอาไอ้เนี่ยเสากางเขนนะครับแล้วก็ลูฟี่ขึ้นมาช่วยโซโลเหมือนในอนิเมะเลยแต่ว่าลูฟี่มันโผล่มาจากท่อนะครับแต่ว่าถ้าในอนิเมะเนี่ยมันจะกระโดดมาจากฟ้าแล้ว <laughs> แบบมาชวนโซโลไปเป็นพวกฉันดีกว่านะอะไรประมาณแต่ต้องบอกว่าโซโลนี่เป็นเท่ทุกฉากจริงๆนะทุกคนแบบมันหล่อเกินไปแล้วเนี่ยในเนื้อเรื่องของนามิไปขโมยแผนที่นะครับผมในฐานทัพของผู้บัญชาการมอร์แกนนะมีการต่อสู้ของนามิด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าภาคนี้นามิสู้เก่งนะไม่ค่อยแบบขี้ดีขี้ป๊อตหน่อยในอนิเมะเท่าไหร่ก็อ่ะมีการขโมยของหีบเพิ่มตั้งๆนานานะครับตอนสุดท้ายนะทุกคนมาร่วมกันสู้ด้วยกันสามคนนะครับผมรวมกันสู้กับมอร์แกนนะครับผมก็แล้วก็เป็นมีฉากหนึ่งที่ตลกของโซโลนะครับซึ่ง <laughs> มันเป็นมีมกันเยอะมากเลยนะทุกคนก็คือแบบว่าดาบโซโลเว้ยแม่งงอเว้ยสัตว์เอ้ย วาโดอิจิบอนกิกูกลายเป็นวาโดเหี้ยอะไรไปแล้วไม่รู้ดาบแม่งงอหักไปเลยอะไอ้เหี้ยอย่างกระดาบของเล่นนะทุกคนมันปล่อยให้หลุดไปได้ไงวะในภาพนี้โซโลกูโดนทั้งแบบเท่มาทุกอย่างแล้วนะไอ้ตัดมาหักมาตกไม้ตายตกดาบแม่งเอ้ยน้อยเลยจริงๆอ่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมุกแล้วกันผมอะคิดว่าผู้กำกับใส่มุกมาแล้วกันนะครับผมเกียดาบหักไอ้สัสโอเคแล้วก็จบด้วยฉากนี้ที่ว่าลูฟี่กับโซโลช่วยกันต่อสู้กับมอร์แกนนะครับผมแล้วก็อ่ะ อี พี ต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของบาร์กี้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะเราสำหรับวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับผมให้แบบถือว่ามี spoil ด้วยละกันนะอันนี้ก็เออลืมลืมเตือนทุกคนนะครับว่ามันมี spoil ด้วยโอเค อี พี แรกมันก็จบไปประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็อ่ะเอาใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง เจมซีบี ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปว่ามันจะมีฉากหลุดๆอะไรอย่างนี้มาให้ไหมแต่ว่าโดยรวมแล้วคือมันมันดีมากนะครับผมซีซั่นนี้ของทางซีรีส์ Netflix โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Seven, six, five, four, three, two, one.